ถ้ามันมาตามนี้หมดเนี่ย ไม่รู้นะเทรนเดียวอ่ะคือรวยเลย เห็นที่ผมเก็บทองใช่ไหม ผมเล่าให้ฟัง อุตส่าห์นั่งทำแม่งตาลายเลย เดี๋ยวย้อนของเดิมให้ดูก่อนนะ อ่า ไอ้ใช่ ปึ๊บ อ่าอันนี้ เดี๋ยวน่าจะเต็มจอแล้วใช่ไหม โอเคเนาะภาพภาพชัดเสียงชัดนะ โอเค อ่า ตอนนั้นผม draft ดี เอ็กซ์ วาย ไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเราเทรดทอง ไขว้กับ ยู เอส ดี เนาะก็เลยต้องต้องไป sync มันด้วย ก็เวลา draft wave นะครับเวลา draft wave จะมีพื้นไม่มีพื้นไม่รู้นะครับแต่ว่า อย่างน้อยต้อง mark สามดีกรีต่ำนะ ขั้นต่ำ เพราะฉะนั้น ไอตัวเลขวงกลมเนี่ยจะเป็นดีกรีที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวเลขวงเล็บก็เล็กลงมาเนาะ แล้วก็พวก ถ้าถ้าเป็น เอ บี ซี พวกนี้ก็เป็นเป็นเป็น correction เนาะอ่าตอนนั้นเนี่ยผม draft ว่า ดี เอ็กซ์ วาย มันขึ้นได้ ก็เลย
เลย ช่วงประมาณ
ช่วงประมาณ
November ยี่สิบสี่แล้วผมต้องไป short short ทองถูกไหมเพราะว่าถ้า ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี อ่ะ ยู เอส ดี มันอยู่ข้างหลัง ทองมันก็ควรจะย่อลง นะก็ก็มีช่วงนั้น short ไป ช่วงช่วงนั้นแหละอ่ะทีนี้เนี่ยพอมันมาเปรียบเทียบอันเนี้ยเริ่มสำคัญแล้ว เวลา draft wave นะครับ draft time frame มัน draft time frame ที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับอาจจะสาม month ก็ได้ถ้าเราขี้เกียจแบบเปิดมาแล้วมันแท่งมันเยอะไปอะไรเงี้ยก็อาจจะสาม month ก็ได้แต่อันนี้ผมเป็นตัวอย่างนะตอนนั้น August หกสองศูนย์ฮะ
ที่ตอน ตอนที่พันเก้าเลย
ใช่
อ๋อ
August หกสองศูนย์สองสามตอนนั้นผม mark ไว้ว่ามันมันน่าจะขึ้นมานะแล้วก็เดี๋ยวมันต้องย่อลงมานะครับซึ่งหยาบๆเนี่ยหยาบๆอ่าคนที่ยังไม่มีพื้น wave ก็ wave สองนะครับ ห้ามหลุดอะไรนะ จุดเริ่มต้นของ wave หนึ่งถูกไหม mark mark หยาบๆเนี่ยเนี่ยเริ่มตรงนี้ จากศูนย์เลยขึ้นเป็นหนึ่งอ่ะผมมองหนึ่งสองก็ไม่หลุดจุดเริ่มต้นก็ได้สาม wave สามอะไรกฎก็คือไม่สั้นที่สุด เพราะนั้นถ้า wave หนึ่งมันตัวขนาดนี้ wave สามมองด้วยตาเปล่ามันสูงกว่ามันโตกว่า wave หนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ผิดนะครับ กฎต่อไปถ้ามันเป็น impulse จริง wave สี่ไม่ควรเข้ามาข้องเกี่ยวกับพื้นที่ของ wave หนึ่งเลย
หัวหนึ่ง
อ่าเพราะนั้นสี่ไม่ overlap หัวหนึ่ง นะ แล้วก็ห้าห้าจะ extension หรือไม่ extension อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นนะ draft เนี้ยถูกไหม
อยู่ในกฎอยู่
หยาบ เออหยาบสุดเลยตอนนี้ถูกไหม
แต่แต่แต่อันนี้ห้ามองได้สองทางคือห้าจะสั้นหรือยาวก็ได้ใช่เพราะว่าสามยาวสุดไปแล้ว
อ่ะถูกต้อง ถูกต้องซึ่งเราไม่รู้ว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ ปัจจุบันเวลานั้นเนาะ ทีนี้เราก็ต้องไปไล่ต่อว่าทีนี้จากสี่วงกลมไปห้าวงกลม สี่ไปห้าใหญ่ นะครับต้องมีกี่คลื่นย่อยครับ
ก็อินเทาเหมือนกันห้า
อ่าเป็น impulse ต้องมีห้าคลื่นย่อยถูกไหม เราก็เหมือนเดิมเราก็ mark ต่ออ่ะหนึ่ง สองอันนี้มันน่าจะมี A B C อยู่ข้างในอ่ะเห็นไหมแบบสามไม่สั้นกว่าหนึ่งอ่ะก็น่าจะได้อยู่
สามยาวอยู่
สี่ อ่าสี่ก็มองว่ามัน
ไม่หัวแลบเนี่ยไม่อับคนเนี่ย
อ่าสี่ไม่ overlap กว่าหนึ่งเอ้ยก็น่าจะได้เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นห้าเพราะนั้นหน้านี้เวลาผมถามว่า ทองคำอยู่ wave อะไร มันก็ต้องตอบว่า ห้าเนี่ยห้าของตัวเลขปกติกับห้าวงเล็บก็จะเป็นห้าของห้าถูกไหม
อือฮึไม่ของเหมือนกัน
อ่า เราจะคุยกันภาษาเดียวกัน ทีนี้พอย่อยลงไปอีกในระดับ week มันก็ต้องไปไล่อีกว่าอ่าแล้วแล้วแล้วจากจากห้าของห้าเนี่ยไอ้ sub wave คลื่นย่อยภายในมันถูกต้องไหม นะครับก็ไปไล่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า A B C เพื่ออะไรเพื่อหาว่าจบ wave สองย่อยตรง C เนี่ยแล้วอัดไปเอา wave สามถูกถูกไหม อืมนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าตรงนี้มันมีแนวรับอยู่ก้อนหนึ่ง
อืม
เนี่ยตรงพันแปดเนี่ย ผมก็รอให้มันลงมาแถวนั้นแหละแล้วผมก็ buy แต่แต่ผมใช้ใช้วิชาลอกด้วยนะผมจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันส่งขึ้นมาถ้าเกิดเป็นอันนี้หน้า week ใช่ไหมถ้าผมกดตรงเนี้ยมันมีกราฟเกินอยู่ถูกไหมคุณม่อนมองออกไหมครับ
ออกครับออกครับ
อ่ะอ่ะตรงเนี้ยกราฟเกินกราฟเกินนะครับส่วนคนที่เรียน เอ็น แอล พี สูงๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังคิมในคลาส private เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง ไอ้ตรงที่มันมันย่อมาคิวก่อนขึ้นเนี่ยอันเนี้ยตัวแสบนะตัวแสบคิวก่อนขึ้นเนี่ยแม่ง คือถ้า manage พอร์ตไม่ได้ดีๆเนี่ยมันมันมันแหกก่อนขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ทำไส้ไง
ใช่ <laughs> คือเจ้ามันต้องแบบนะขอ อิ่มก่อนนะคือฆ่าคนก่อนแล้วค่อยขึ้นอ่ะเอออันเนี้ยมันแสบแสบ
แต่ถ้าคนคนเล่นสายเบรกคือโดนทำไส้ก่อนแล้วขึ้น
ใช่ใช่ถูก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 ทีนี้พอเรามองด้วย ด้วย wave ไปแล้วเอาความรู้ basic ทั่วไปมามองตรงเนี้ยเป็นแนวรับแน่นอนนะครับเป็นกราฟเกินเพราะฉะนั้นอะไรที่ลงมาโซนนี้แล้วมี price action เนี่ย มันน่าสนใจเนาะเราก็ไปหา price action ในใน time frame ย่อยนะครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างที่ได้อัดขึ้นมาเห็นไหมผมจะได้ประมาณแถวเนี้ยเนี่ย day ตอนนั้นผม ลอกเนี่ยเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังในคลาส private แล้วกันผม buy เสร็จ เอส แอล อยู่ข้างล่างเนี่ยคือผมตั้งเวลาไว้สี่วัน ถ้าสี่วันไม่ชน เอส แอล แสดงว่าผมอาจจะได้ wave หนึ่งอาจจะได้ starting ที่มีแรงส่งพอพอสมควร นะครับ แล้วพอเนี่ยพอ